สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกับ ต่าย หมากฮอสนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 8 นะครับ ที่เราจะพูดกันในเรื่อง หมาก 3 ตัวเรียงกางปีกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจาก EP ที่ 7 นะครับ เป็นการเดินหมาก 3 ตัวเรียง ตีโจรหลังนะครับ ก็ นะครับ มาดูกันครับ 82 26 22 12 16 นะครับ 31 27 16 20 28 24 จังหวะนี้คู่ต่อสู้เดิน 2 มา 7 นะครับ เป็นหมากกองโจรหลังสามเหลี่ยมนะครับ เป็นโจรสามเหลี่ยม ก็จะพูดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคือตัวนี้นะครับ ออก6มา9แล้วเรา 32 28 15 นะครับ ก็ 28 24 ก็จะพูดต่อจากคลิปที่แล้วอีกหน่อยนะครับ ปลายกระดาน ตรงนี้คู่ต่อสู้ต่อมาเราแทรกนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ต่อแบบนี้คือแพ้นะครับ เราต่อไปแบบนี้นะครับ ก็ไปดูในคลิปที่แล้วนะครับ ตัวเสมอคือตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนะครับ ถึงตรงนี้เราเดิน9มา6นะครับ เพื่อนๆคงจำกันได้ คู่ต่อสู้ถ้าเดินตัวนี้คือแพ้นะครับ เราก็ออกนี่นะครับ รายละเอียดอยู่ในคลิปที่แล้วนะครับ ตัวเสมอคือ22มา25นะครับ เราก็เดิน 24 ไป 19 นะครับ จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้เดิน 11 มา 15 นะครับ ให้เราทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้า ตรงนี้นะครับให้เราเลือกกินมาทาง 29 ก็จะเห็นได้ว่าจังหวะนี้ ฝ่ายหงายยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ จำเป็นต้องเดิน 24 มา 28 นะครับเราก็เดิน 30 ไป 26 ตรงนี้ก็ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ ก็ 28 ไป 32 แล้วก็เปิด 23 มา 19 นะครับ ตรงนี้คู่ต่อสู้ก็เดินไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้จำเป็นนะครับฝ่ายหงายจำเป็นต้องเข้าฮอตนะครับ พอเข้าฮอตเราเดิน 16 ไป 12 ใช่ไหมครับ คลิปที่แล้ว คู่ต่อสู้เดินต้องเดิน 11 มา 16 นะครับถึงจะเสมอ นะครับแล้วเราเดินตัวนี้นะครับคู่ต่อสู้ต่อนะครับ ก็ไปดูในคลิปที่แล้วนะครับว่าไปแล้ว ทีนี้ มาดูตรงนี้นะครับถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดิน 11 มา 16 แต่เดิน 11 มา 15 ครับเรา ทำยังไงนะครับ ตรงนี้เราก็หลบไปเฉยๆหลบไปเฉยๆนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้แทรกนะครับ ให้เราโยนแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้จะกิน ทางไหนก่อนนะครับเราก็เข้าฮอตนะครับ เข้า1หรือเข้า2ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ยัง มากกว่า1ตัวนะครับมากกว่า1ตัว ถ้าเข้ากินเราก็ กินคนละตัว นะครับ ถ้าไม่เข้ากินเราก็ไล่กินซะนะครับไล่กินหลบที่นี้เราก็เอาฮอตออกมานะครับตาไหนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวเราไหลเบี้ย16ไป11นะครับแค่นี้ก็ชนะ นะครับในกรณีคู่ต่อสู้ ไม่เดิน11มา16นี่ก็แพ้นะ11มา15นะครับ ทีนี้ตรงจุดนี้ก็หมดไปแล้วนะครับหมดไปแล้ว นะครับ จังหวะต่อนี้ก็หมดแล้วนะครับ ทีนี้มันมีอีกตัวหนึ่งที่ชอบเดินกันนะครับชอบเดิน คือ10พอติดรูปนี้นะครับ10 15 10 15ตรงนี้ให้เรา เดิน23มา19นะครับมาจับกินเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวโดน3ต่อนะครับเขาไม่มีตัวเดิน ถ้าเขา เปิดแบบนี้นะครับ หวังจะแทรกมากิน2นะครับ เรากินไปทางนี้ก่อน ตรงนี้ก็ชนะง่าย นะครับ ทีนี้ ตัวนี้มันแพ้ง่ายนะครับ ถ้าเก่งหน่อยเขาก็จะสวนแบบนี้นะครับสวนแบบนี้ สวนแบบนี้ให้เรากิน18ไป9 5กินมา14เรากินอีกตัวนึงนะครับ ตัวเดียวครับคู่ต่อสู้เดิน มาถึงจังหวะนี้นะครับ มันมีวิธีชนะ ได้2แบบนะครับ ผมก็จะบอกไว้ทั้ง2แบบนะครับเผื่อเพื่อนๆชอบทางไหนนะครับก็เดินทางนั้นถ้าคิดว่ามัน จำง่ายสำหรับเรานะครับก็เลือก ทางนั้นนะครับมี2แบบมี2วิธี วิธีแรกนะครับ เดิน16ไป11นะครับโยนให้กิน นะครับ แล้วก็เดินไปเข้าฮอต ตรงนี้ถ้าเขาเข้ากินเราเข้ากิน2นะครับ ถ้าเข้ากินก็กินคนละตัว ครับ จังหวะนี้สังเกตว่า มาหงายจะเดินอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ถ้าเดิน3มา8เราก็อาจจะโยกฮอตกลับมาคู่ต่อสู้เดินอะไรไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้อาจ จ้องจะยิง2นะครับก็แพ้ง่าย หรืออาจจะโยนให้กินแบบนี้นะครับแล้วก็มากด ก็แพ้อยู่ดีนะครับแพ้อยู่ดี ให้กินไปเลย นะครับ ตรงนี้นะครับคู่ต่อสู้อาจจะเดินได้2ตัวนะครับตัวล่าง ถ้าเดิน13มา17นะครับก็ไล่กินก่อน ตัวนี้แพ้ง่ายนะครับ หลบไปก็ยึด ตานี้ไว้ เส้นเดียว ครับตัวนี้แพ้ง่าย ถ้า3มา7 3มา7ก็อาจจะดักไว้ก่อนนะครับทีนี้ก็เดินได้ตัวเดียว เดินได้ตัวเดียวก็โยกฮอตไปไหนก็ได้ครับ6หรือ1นะครับ ถ้าขยับก็ ไล่กินก่อนนะครับให้เขาหลบทีนี้ก็ ยึดตาไหนก็ได้นะครับ ถ้าขยับนี้ก็ง่ายนะครับโยกแต่ฮอต ทีนี้ถ้าเดิน3มา8นะครับ3มา8ก็อาจจะ เหยียบกินเลยนะครับ ถ้าหลบ ครับหลบก็ เอามาดักนะให้เดินตัวเดียว พอเดินตัวเดียวเราก็ไล่ทีนี้ไล่ เขาต้องหลบหลบก็ลากฮอตไปมา ถ้าไม่หลบเขาปล่อยให้กินนะครับ ปล่อยให้กินอะไรมาเข้าฮอต ตรงนี้ก็เดิน30มา26นะครับ24 27ตรงนี้อาจจะเหยียบกินเทียงก่อนนะครับ หลบ ตรงนี้ลากฮอตให้ดีนะครับ ลากมา4หรือมา29ดีลองคิดดูนะครับ จังหวะนี้ ลากกลับไป4นะครับ ทีนี้เข้าฮอตเราก็ลากกลับมานะฮะ ครับทีนี้มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เดินตัวนี้นะครับ ก็เดิน30มา25ปิดไว้เฉยๆนะครับ ก็หงายเดินอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเดิน14 18เราก็วิ่งเข้าฮอตไป ก็มีตาเดียวก็อาจจะเห็นนะครับ โยน15ไป18แล้วก็เปิด ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องรีบเดินไปเข้าฮอตนะครับ ถ้ารีบเดินก็อาจจะโดน3ต่อนะครับพลิกกลับมาเป็นแพ้เลย ตรงนี้บังคับนะครับเราเดินอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องเดิน24ไป19กิน ครับ16 11นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อแล้ววิ่งเข้าฮอต13 17อันนี้เราต่อวิ่งเข้าฮอต นะครับบังคับเดินได้ตาเดียวนะครับต้องเข้ากินนะครับ จังหวะนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆนะครับดูให้ดีนะครับ ตรงนี้ให้เราสวนเลยนะครับ21ไป17นะครับ ถ้ากินตรงนี้เราก็กินนะครับ ตัวเราจะมากกว่า1ตัวนะครับ ถ้ากินตานี้นะครับ ก็พอดีนะครับโดน3พอดี โดน3ต่อพอดีนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นนั้นว่าถ้าจังหวะนี้ถ้าเขาไม่ต่อ9มา14นะครับ ต่อ9 14เสร็จ ก็ต้องปล่อยให้กินด้วยนะครับถึงจะเสมอเราได้นะครับ ไม่งั้นแพ้หมด ทีนี้ มาดูจังหวะนี้นะครับ พอ6มา9แล้วเรา32มา28ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ก็เดิน1มา5จังหวะนี้ถ้าเขาเดิน10มา15นะครับ10มา15ตรงนี้ให้เราเดิน 21ไป17นะครับ ก็สังเกตดูว่าก็จะเดินได้2ตัวนะครับมาถึงตำแหน่งนี้ ตรงนี้ถ้าเขาแทรกนะครับแทรกก็ปิดไปเฉยๆครับ ครับเดินอะไรไม่ได้นะครับถ้า1 5แล้วก็17 14นะครับ ตรงนี้ถ้าเหนียวหน่อยนะครับก็ มันบังคับนะครับอาจจะเห็น ต่อ เข้าฮอตครับ ตรงนี้ก็ ชนะได้หลายวิธีนะครับ ชนะได้หลายวิธี ตัวก็มากกว่า นะครับ6-5อาจจะบังคับอย่างนี้ก็ได้นะครับ27 23นะครับ ก็หลอกไปด้วยในตัวนะครับ ถ้าเข้าตานี้นะครับก็ จะโดนแบบนี้นะครับ จะกิน2เลยก็ได้นะครับ หรือจะแบบสวยงามนะครับโยนกิน4อะไรแบบนี้ครับ นะครับเพื่อนๆเห็นนะ ก็โยนกิน4อันนี้ก็แต้มหลอก ทีนี้ถ้าเห็นนะครับถ้าเห็น ไม่เข้านะครับ10 14 14เราก็ไล่กินไปเลย ไล่กินนะครับตรงนี้ต้องหลบ แล้วก็ลากฮอต วางตาไหนก็ได้ตานี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเข้าฮอตนะครับเข้าฮอตเราก็อาจจะลากฮอตครับกลับไปตา5เดี๋ยวเข้าฮอตที่หลัง นะครับ ถ้าหนีฮอตก็เอาฮอตมากดตานี้ นะครับ ก็ชนะหมดนะครับ ตรงนี้ถ้า ยังไม่เข้าฮอตเดิน17มา21นะครับ ก็23 19ไปเฉยๆนะครับก็ไม่มีอะไร ครับก็ตัว6 9 32 28นะครับหลังจากนั้น1มา5หรือ10มา15จุดตรง6 9นี่ก็หมดแล้วนะครับ ทีนี้ ก็อาจจะเดิน1มา5นะครับจากรูปนี้นะครับ เราก็เดินเหมือนเดิมนะครับ32 28ตรงนี้ถ้าเดิน6มา9ก็เดิน28ไป24มันก็จะติดรูปเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่จังหวะนี้ก็อาจจะมี 10 มา 15 นะครับ 10 มา 15 มันก็คล้ายๆรูปเมื่อกี้นะครับ เราก็เบียดไปเฉยๆนะครับ 21 ไป 17 ครับ ตรงนี้ ถ้าแทรก นะครับ ไม่เหมือนรูปเมื่อกี้นะครับ ก็ลองไปดูเปรียบเทียบกันว่ามันไม่เหมือนยังไง นะครับ เพราะตรงนี้เรา เดิน 17 มา 14 ได้นะครับ พอเขากินเสร็จนะครับ ถ้าเขาแทรก เราต่อวิ่งไปเข้าฮอต ได้นะครับ ครับไปเข้าฮอตครับ อันนี้ก็หนีก่อนนะครับ อันนี้เข้าตา2นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดิน อะไรแบบนี้ครับโดน3หมดนะครับ อันนี้ก็โดน3นะครับก็ยิง นะครับจังหวะจำเป็นเดินตัวเดียวนะครับ เราก็ฮอตมากด ข้างหลัง ครับ60เราต่อวิ่งเข้าฮอตนะครับเมื่อกี้ชนะหมด นี่ก็เดินได้ตัวเดียวนะครับ6มา9 6มา9 6มา9ก็16ไป12ต่อ2จังหวะนี้เอาฮอตมาไล่ก่อนนะครับ เข้าตานี้ไม่ได้นะครับเราก็เอาฮอตมารับ เข้าตานี้ก็ยืดไปนะครับเดี๋ยวเราฆ่าฮอตทิ้งนะครับ ครับ จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดิน15มา19ถ้าเดิน15มา19เราก็17 14นะครับ ทีนี้ถ้าคู่ต่อสู้เดิน6มา10นะครับ เดิน6มา10ก็ให้เรา นะครับ28 24นะครับ ตรงนี้ต่อไม่ได้นะครับ ต่อ กินนะครับ เรากินตัวนี้ก่อนนะครับ กินกินนะครับแล้วก็กินทางนี้ นะครับ ทีนี้ก็ตัวเดียวนะครับ5มา9 5มา9ให้เราเดิน30มา26ครับ ต่อ นะครับ ต่อ กิน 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 นะครับ2 4 5 2 4 6นะครับตรงนี้ก็มากกว่า1ตัวนะครับ ก็เข้าฮอตตาไหนก็ได้นะครับเข้าไป นะครับ24ไป19นะครับ เข้าฮอตได้ตาเดียวนะครับเราก็มากด พอปิด เราก็วิ่งเข้าฮอตไปตัวนะครับ ตรงนี้ก็ชนะไม่ยากแล้วนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เมื่อถึงรูปนี้นะครับ คู่ต่อสู้เดิน6มา9ว่าไปแล้วนะครับ3 2 28 1มา5นะครับก็32 28นะครับว่าไปแล้ว ก็มีตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าคู่ต่อสู้เดิน10มา15นะครับ10มา15ให้เราเดิน16ไป12ครับ ตรงนี้คู่ต่อสู้ก็เดิน ได้ไม่กี่ตัวนะครับ ตัวแรกก็70 70ให้เราเดิน21ไป17ครับ ตรงนี้ก็ตัวเดียวนะครับ6มา9ถ้า1มา5เราก็แทรกกินไปเฉยๆนะครับ6มา9 9เราก็เตรียมต่อ2นะครับ ต่อ2ถ้าคู่ต่อสู้โยนให้กินนะครับแล้วก็ไปนะครับแบบนี้ จังหวะนี้เราอย่าพึ่งเข้าฮอตนะครับอย่าพึ่งเข้าฮอต อาจจะ หลุดเสมอนะครับแบบนี้ นะครับ ก็ใจเย็นนะครับรอจังหวะนิดนึง นะครับ ไปนะครับเราก็ไปด้วยนะครับกินเราก็หลบ9มา6นะครับ เข้าฮอตไป ตรงนี้ก็ฮอตเดินได้2ตานะครับ ถ้ามา31มา27นะครับจะต่อ3เรานะครับนี้เราเข้า ไล่กินแบบนี้เลยนะครับกินฟรี ถ้า31มา24นะครับ ให้เรากินแบบนี้นะครับกินแบบนี้ ตรงนี้ถ้ากินคืนคนละตัวนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ไหล18ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าเดินเบี้ยมาก็กดกิน ตรงนี้ถ้าคู่ต่อสู้โยนให้กินนะครับ โยนให้กินแบบนี้นะครับ เราก็ไปเข้าฮอตนะครับไปเข้าฮอต ถ้าเขาแทรกกินก็หลบนะครับไม่มีอะไร ถ้าเขาจับกินตรงนี้นะครับ จับกินตรงนี้ก็ เข้าฮอตไปเลยนะครับเข้าฮอตตา2นะครับ กิน กินครับ ก็3 2 28หรือ27ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อนะครับ กิน4ต่อนะครับ ครับก็ชนะเด็ดขาด นะครับ ทีนี้ ครับ10 15นะครับ16 12นะครับเมื่อกี้70นะครับเรา21 17ทีนี้ถ้า6มา10 6มา10ก็21 17เหมือนเดิมนะครับ1มา5นะครับก็18 14ครับ เดินได้ตัวเดียวนะครับ แทรกกิน ครับไล่กิน ครับ กิน ครับ ตรงนี้ก็เข้ากินเลยนะครับเข้ากิน หลบ หลบเราก็ต่อไปเลยนะครับต่อ ครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราสามารถเข้าได้2ฮอตเลยนะครับเขามีฮอตเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ชนะนะครับ ทีนี้มันเหลืออีกตัวก็ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ1มา5ก็21 17เหมือนเดิมนะครับ ครับเหมือนเดิม ถ้า70ก็แทรกกิน นะครับ60ก็ไปติดรูปเมื่อกี้นะครับ ครับ ก็ นะครับหมดแล้วนะครับ สามเรียงนะครับเจอกับ โจรหลังนะครับรูปสามเหลี่ยมนะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ครับกองโจรออกตัวนี้นะครับ10 14เรา24 19นะครับคู่ต่อสู้เดิน6มา10นะครับ รูปนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็รายละเอียดก็พอสมควรนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชม วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ